หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างยาวนาน ในที่สุดก็ได้ดูกันแล้วล่ะครับสำหรับเรื่องชินอุลตร้าแมน สวัสดีครับผมการจากช่อง KARN Ultra Anime คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวของภาพยนตร์เรื่องชินอุลตร้าแมนแหละนะครับ ก็โดยเรื่องนี้โดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพยนตร์ฉลองครบครบรอบ ห้าสิบห้า ปีของแฟรนไชส์อุลตร้าแมนล่ะเนาะ ได้ผู้กำกับเป็นคุณฮิงุจิชินจิ แล้วก็คนเขียนบทก็คือ คนเขียนบทก็คืออันโนะฮิเดยากิ อ่า ประมาณนี้ ผลงานก่อนๆของเขาก็น่าจะเป็นเอ่อชินก็อดซิลล่า แล้วก็อีวาเกเลียนเนาะ ก็พอจะเดาได้ว่าหนังออกจะออกออกจะออกมาในโทนไหนแล้วนะครับ อืม โดยเรื่องย่อของชินอุลตร้าแมนก็จะมีอยู่ประมาณว่า เอ่อ มีสิ่งมีชีวิตเหนือเหนือธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่าไคจูเนี่ยปรากฏตัวขึ้นบ่อยๆบ่อยครั้งในในประเทศญี่ปุ่น ทางรัฐบาลก็ก็เลยจัดตั้งทีมพิเศษปราบไคจูขึ้นขึ้นขึ้นมาอ่าแล้วแล้วในระหว่างที่ไคจูเนี่ยเข้ามาใกล้ก็ในครั้งหนึ่งจู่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 ๆก็มีจู่ๆก็มีมนุษย์ยักษ์สีมนุษย์ยักษ์สีเงินปรปรากฏตัวขึ้นมาเหนือชั้นบรรยากาศของโลกแล้ว แล้วก็ได้แล้วก็ได้ถูกเรียกว่าผู้มีตัวตนปริศนาอุลตร้าแมนประประมาณนี้แหละครับ เหมือนการเหมือนเหมือนเป็นการตีความใหม่จากซีรีส์อุลตร้าแมนยุคแรกล่ะนะอืมก็คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวแบบไม่สปอยล่ะนะครับ อืม งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็หลังจากที่ดูมาก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าไม่ผิดหวังล่ะนะครับสำหรับการรอคอยล่ะเนาะก็ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างเนื้อเรื่องแนวไซไฟแนวการเมืองแนวเอ่อแล้วก็สอดแทรกปรัชญาเอาไว้ด้วยล่ะนะอืมก็ในหนังเรื่องนี้เนี่ยสามอย่างนี้ถือว่าออกมาพอดีพอดีกลมกล่อมเลยล่ะครับเฉลี่ยออกมาเฉลี่ยกันได้ดีเลยอ่ะถ้าจะมาดูในแต่ละอย่างแล้วก็พูดถึงความความไซไฟเนี่ย ถือว่ามาเต็มเลยครับทั้งศัพท์เฉพาะเอ่ยหรือว่าอะไรหลายอย่างเอ่ยอืม ก็อุลตร้าแมนก็เป็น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 มนุษย์ต่างดาวอยู่แล้วล่ะเนาะก็ ถือว่าถือว่าเป็นพื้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 นฐานแนว sci-fi กันอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็เหมือน ก็เหมือนก็เหมือนเป็นเป็นเอาเป็นเป็นการเป็นการเอาเอาแนวเอ่อ sci-fi มาขยายอะไรประมาณนี้อืม ทำให้มีศัพท์เฉพาะมากขึ้น ละเอียดขึ้นอืม ส่วนมุมมองทางทางด้านการเมืองเนี่ยก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีอยู่เรื่อยๆล่ะนะครับ ไม่เยอะเท่าชินก็ไม่เยอะเท่าชินก็อดซิลล่านะ แต่ก็เห็น แต่ก็แต่ก็เห็นกันอยู่แล้วนะอืมส่วน ส่วนการสอดแทรกปรัชญาเอาไว้ก็ถือว่า ถือได้ว่าอ่า ก็มีการเสียดสีสังคมมนุษย์หรือว่าการเมืองอะไรพวกนี้ได้ ถือว่าหนักอยู่นะถ้าผมดูนะ โดยเนื้อโดยเนื้อเรื่องโดยเนื้อเรื่องนี้ก็จะดู แบ่งเป็น บทบทบทไปบท แบ่งเป็นบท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 ไปบทบทไปละละนะครับอืม ก็มีก็มีด้วย จากที่ดูก็มีอยู่ห้าบทแล้วเนาะอืม โดยที่ความ เข้มข้นความความเข้มข้นความเข้มข้นของเนื้อเรื่องแล้วก็ความยาวเนี่ย ก็ดูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆละละนะในห้าบทในห้าบทนี้ละนะ แล้วก็ในแต่ละบทก็มีจุดที่เชื่อมกันอยู่มีจุดที่เชื่อมกันอยู่เชื่อมกันอยู่เล็กน้อยแล้วก็แนบเนียนคือ มันน้อยมากๆเลยล่ะเลยล่ะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยก็ อาจจะไม่เห็นอาจจะ ไม่เห็นไม่เห็นก็ก็ได้นะอืมคือแล้วก็ จุดสังเกตหรือหรือว่าข้อเสียของเรื่องนี้ก็คือ มาเริ่มไวจบไวอะไรประมาณนั้นแหละครับ คือ ว่าไงดี เนื้อหาในแต่ละบทในแต่ละบทมันมันก็เยอะแหละนะ อืม คือถ้าจะดูให้เข้าใจเนี่ยคงต้องดูหลายหลาย หลายหลายรอบหน่อยอ่ะอ่า หรือไม่ก็หรือไม่ก็ต้องใช้สมาธิดูอย่างมากดูดูอย่างมากเลยล่ะครับอืมถ้าจะดูรอบเดียวล่ะนะอืม คือแต่ตัวตัวผมก็เป็นแฟนเป็นแฟนอุลตร้าแมนอยู่อยู่แล้วละละเนาะเลยไม่เลยไม่ค่อยเลยไม่ค่อยมี เลยไม่ค่อยปัญหาตรงตรงตรงส่วนตรงส่วนนี้แต่ ยังไงก็ เก็บรายละเอียดไม่หมดอยู่อยู่ดีล่ะนะอืม ก็ถ้ามันลง ถ้ามันลงสตรีมมิ่งก็คงต้องดูอีกหลายรอบเลยละเลยละเลยละครับ หัวข้อสุดท้ายก็น่าจะเป็น ชินอุลตร้าแมนที่เหมาะกับใครบ้างก็ แฟนแฟนคลับอุลตร้าแมนนี่แน่แน่แน่นอนแน่แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องไปดูไปดูแล้วนะครับแล้วก็ อืม พวกคนทั่วไปที่ชอบหนัง sci-fi ก็ น่าจะเข้าถึงได้ไม่ยากนะ แต่ก็น่าเสียดายที่ ที่โรงแถวๆว่าแถวๆบ้านผมนี่ก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะก็ เลยได้เลยได้เลยได้ไปดูแค่รอบรอบเดียวละนะอืม ที่จริงก็อยากจะเต็มให้มากกว่านี้ละนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยว่าไงดี จากที่ไปดูมาเนี่ยคน ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ทำไมเอ่อ ไม่รู้ว่าทำไม หรือว่าหรือว่าเพราะอยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่าคนเลยดูน้อย ไปหน่อยหรือหรือเปล่านะ รอบที่ผมมาดูรอบที่ผมมาดูเนี่ยก็ มีอยู่ประมาณ ห้าหก คนเองละมั้งอืม เอ่อทั้งที่ในรอบพิเศษเนี่ยมีเห็น เห็นคนเห็นคนเยอะเลยล่ะนะอืม อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันล่ะนะครับก็ถือว่าสุด สุดยอดแล้วก็คุณค่าคุณค่าแก่การดูแก่แก่การดูล่ะนะครับอืม ทั้งในฐานะของแฟนคลับอุลตร้าแมนหรือว่า ก็พอจะมองเป็นหนัง sci-fi ทั่วไปพอได้อยู่นะอืม เอาละคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับสำหรับสำหรับรีวิวแบบไม่สปอยของชินอุลตร้าแมนแหละนะ แล้วเดี๋ยวไว้คุย คุยสปอยแต่เต็มหนักกว่านี้ก็แล้วกันนะครับในคลิปคราวหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้แหละครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจวัส